ให้มาตรง Setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองค่ะ แล้วมาตรง Control Center ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็สังเกตรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อยู่ใต้รูปฟันเฟืองค่ะ สังเกตอย่างนี้นะคะ จิ้มให้มันเป็นแถบสีฟ้าแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆก็จิ้มตรง Customize Control แล้วต้องการอะไรให้มันโชว์ตรงหน้าสกรีนเป็นเมนูทางลัดนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลย สมมุติว่าจะเอาตัวอ่าน QR code ตัวนี้ขึ้นโชว์ไว้หน้าจอของ iPad นะคะไอที่ list ที่เราต้องการเป็นเมนูทางลัดนะคะ ก็เอามาไว้ถ้าต้องการเอาตัวไหนออกแล้วก็จิ้มตรงลบตรงนี้นะคะ มันก็จะ delete ให้เลยนะคะ สมมติว่าจะเอา timer ออกใช่ไหมคะ ก็สามารถ remove ก็คือลบออก จะเอาโน้ตออกหรืออะไรออกก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการเอา voice memo ที่ AIA ใช้ในการขายประกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอามาไว้ข้างหน้านี้เห็นไหมคะ ข้างหน้านี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะต้องการที่จะเพิ่มนะคะ เพิ่มก็กดสีเขียวๆนี่เลยนะคะ กดค่ะนะคะ ก็จะ voice memo ก็จะมาอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเวลาเพื่อนๆนะคะ จะใช้เมนูลัดครั้งต่อไปก็คือสไลด์ค่ะ สไลด์หน้าจอ iPad มุมด้านขวามือนะคะ แล้วก็สไลด์ลงมานะคะ พวกฟังก์ชันเมนูทางลัดก็จะมานะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณเซตไว้ด้านไหน บางคนอาจจะเซตไว้ด้านซ้ายมือ บางคนเซตไว้ข้างล่างนะคะ แต่ของข้าเจ้าเนี่ยเซตไว้ด้านขวามือนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเซตไว้ด้านขวามือนะคะ แต่ถ้าเป็นพวก iPhone จะเซตไว้ข้างล่างนะคะ ก็ดึงหน้าจอสไลด์ขึ้นมาข้างบนเมนูฟังก์ชันพวกนี้ก็จะออกมาเลยนะคะ ข้าเจ้านะคะ อัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าเจ้าก็จะส่งวิดีโอเพื่อไปทำคลิปส่งให้ลูกค้านะคะ ทาง iPhone เฮงเฮงรวยรวย ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city.